อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ด้วยนะครับ
อาเจียง ไทยที่แสงยูทูบ ช้างเท่าอายุคนบ่
เออคุณแต่หน้าตามันหน้าตามันไม่30 ปี30 ปีแล้ว
เออ
เฮ้ย
ผมก็ว่าประมาณ
ดูดูนี่
25 30
25 30อ้วนสมบูรณ์ดีมาก
เออ อันนี้เท่าไหร่อายุ50
เกือบ50ครับ
เกือบ 50แม่นบ่
เกือบ 50เกือบ50
อายุเท่าเจ้าของควานเจ้าของเลยเกิดเท่ากันเลยบ่
อายุของควานเลย เท่ากันเลยครับ
แม่นบ่
ห่างกันไม่เกินกี่เดือน
ฮะ
ห่างกันไม่เกินกี่เดือนแต่ปีกันเดือน
กับเจ้าของนี่นะ
ครับผม
มา
เกือบ50เนี่ยดู40กว่าๆครับ40ปลาย
แต่ว่าวันนี้เจ้าของเขา
ๆนี่อยู่เจ้าของไปทำงาน
ไปทำงาน ผมก็กำลังเพิ่งรู้เลย <laughs> โอ้แน่นอนแล้วผมว่านึกว่าแต่25 30เนาะ
ดูลักษณะมันก็30 ปีไม่เกิน30 ปีแล้วเนาะเออ
เออ ดูครับอ้วนสวย
ลักษณะมันไม่เกิน30 ปี
อ้วนสวยด้วยนะเนาะ ช้างไม่รู้เก
อืม
ปกตินี่อายุขนาดนี้ประมาณ40
โอเค
50นี่อันนี้แล้วนะ
โอ้จากหมดทุกกลางทุกอัน
จิม
นี่เลยเออ
จิมบ่เนี่ย อ๋อ
ปริมอน
แน่นอน จิม แต่กินอ้วนนอนเนาะคุณน่ะ โซ่ใส่ ปืนเดโซ่
ตัวปลายจัดไปคุยกัน ไปคุยเราสุดเลย
แม่นบ่
ไปคุยแล้วอ่ะเนาะสมุยธุรกิจพารา
อันนี้ หักคาต้นไม้ไหมนี่
หักต้นไม้หักนั่นเห็นว่ารอยแทงไปดูรอยแทงไปดูรอยมัน
โมเจือ
มูจึงเลยของไฟจึงเลยมึงจึงเลยมันก็ไอ้พูดกันอักขี้มันเนาะ
แม่น ไอ้กันมา
นี่ผมบอกอร่อยเลยเฮ้ย
แม่น
เราเลย
แม่นเนาะ
ข้าวเสียดเฮ้ย
เอามองถือ
เฮ้ยมองกันได้เนี่ย
มองถือมองแข่งดอนมองลักลอง
เนี่ยฮะ มองรอยแทงฮะ
นี่นะ
ครับเนี่ยเป็นรอยแทง
หั กเลย
ครับหักเลย
ขนายกระเด็น งากระเด็น นี่รอยแทงอย่างนี้นะ นี่มันเนาะ ตื่นเช้ามาเห็นเลยบ่
แต่ว่าจึงเห็นต้องขึ้นเขาจ้างหาเป็นโหเป็นเบียร์เป็นลัง
แม่นบ่กว่าจะเจอ
เดี๋ยวก็เบียร์เป็นลังหูหมูเส้นอยู่
แม่นบ่
เห็นหัวหมูหัวนึง
เห็นแล้วเราไปเห็นตรงไหน
เห็นไอ้นี่แหละก็ว่าหาใครหาเจอให้ลังหนึ่ง
เออ
หาลังหนึ่งหาไม่เจอมันโยนไปฝั่งนู่น
โยนไปฝั่งนู่น
นู่น
แม่นบ่อยู่ในป่า
แต่มันแทงอยู่นี่
เออ
ไปหาเจออยู่นู่น
แม่นบ่
มานู่น
มันโยนทิ้งเลย
มันดูมันอยู่มัน
แต่หาตรงนี้ไม่เจอ
ไม่เจอ
แม่นบ่
ว่ามันแทงตรงนี้แทงตรงนี้ก็ว่ามันแทงตรงนี้แทงตรงนี้ไม่เห็นแทงหาจนหา3-4
แม่นบ่
คนเนาะ
หากี่วัน
หาตอนเย็นหาตั้งแต่3 โมง 4 โมงแล้ว
3-4 โมง
ไปเจอ2 ทุ่มกับ 3 ทุ่ม
หาตอนคืนอีก
เราขึ้น ก็มาให้ลังหนึ่งแล้วยังไปหาเนาะ
แม่นบ่เจ้าของ
ไปทางไปถึงลังหนึ่งแล้วไปหาเนาะ
เออเจ้าของว่าให้ลังนึง
หัวหมูหัวหนึ่ง
แม่นนะ ดูนี่ทิ้งรอย เพราะว่าอันนี้ต้นสะเดา
เราใหญ่
โอ้ต้นสะเดาแข็งเลยนะเนี่ยแกนต้นสะเดานี่ สุดยอดมากเลยนะครับ พังจิ๋ม
ครับผมจิ๋ม
พังจิ๋มอายุ50 ปีนะครับ
เกือบ50 ปีแล้วครับ
เกือบ50 ปี แต่ว่าผมนึกว่าแต่ช้างสาวช้างวัยรุ่น
อยู่ภาคเหนือก็ไป30 ปีเนาะ
แต่นี่ถ้าว่า มีคนมาขอซื้อนี่บอกว่าเป็นวัยรุ่นก็เขาก็เชื่อเหมือนกันนะครับ เออเนอะ เออว่าเออยังไม่แก่อายุประมาณ 30 ปีเนี่ยเออ คนเขาก็มาเหมือนกันเนาะ แล้วนิสัยใจคอเขาเป็นยังไงบ้างครับ พังจิ๋ม
เขาชอบควานครับติดควานเขา
เขาติดควานเขา อันนี้ควานโควิด แล้วก็ควานก็ไปทำงานก่อสร้าง
ทำงานก่อสร้างครับ
อ๋อ วันนี้ควานไม่อยู่ใช่ไหมครับ ไปทำงานก่อสร้าง แล้วก็ คุณก็ ดูแลแทนเขา อ๋อดูแลให้น้ำให้อาหารเขา
โยนหญ้าให้เฉยครับ
โยนหญ้าให้
ไม่แก้ไม่กล้าแก้ครับ
แม่เนาะเอาสายยางโตมาครับ
ตอนเย็นเขาก็มาแล้ว5 โมง
แม่นวะ
ตอนเช้าเขาลงไปแล้วครับ
แม่นวะ ก็คือให้แต่อาหาร อ๋อขนาด อย่างนี้เขาก็ยังอ้วนอยู่เนาะ
ครับอ้วนสมบูรณ์
เนี่ยโควิดนะครับ เจ้าของช้างก็ต้องดิ้นรนไปหาทำงานก่อสร้าง เพื่อ ได้มา ไอ รายได้เพื่อมีรายได้เลี้ยงครอบครัวเนาะ เออ ตอนนี้อยู่พัทยานะครับ สวนอะไรนะ
ไอ้แคมป์ช้างครับ
แคมป์ช้างพัทยา
ตำนานแคมป์ช้าง
ตำนานแล้วบ่
จะเป็นตำนานเป็นตำนานแล้วจะเป็นแล้ว
จะเป็นแล้ว
ปิดแล้วฮะ
ปิดเลยเนาะ
ครับ
คิดว่าจะเปิดไหม
ไม่เปิดแล้ว
ไม่เปิดแล้วครับ แล้วเราทำยังไง
ก็อยู่อย่างนี้ฮะจนกว่าเขาจะไล่ไม่ไล่ไม่หนี
แต่ว่าเขายังให้อยู่
ก็อยู่ครับอยู่ไปก่อน
แม่นเหรอ
จนกว่าเขาจะสร้างอะไร
ไม่ไล่ไม่หนี
ไม่ไล่ไม่หนี
ถ้าว่าเขาไม่ให้อยู่เราก็ต้องหาที่ใหม่
ครับ แต่มีค่ายเด่นมีค่ายเจียงกะเพราวิชิตกำลังมือเตะโอ้ย
แม่นเหรอ
มือเตะโอ้ย
เออ เดี๋ยว
ตัดต่อไหม
ถ่ายเขาในรถเดี๋ยวกันเรื่องเลย แต่ว่าจริงเนี่ย
ครับ ตอนนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วตอนนี้เหลือแต่ผมเลยครับไม่มีที่ไปกับเขาเลย
แม่นเหรอแล้วคุณไม่ได้ กลับบ้านบ้างเหรอครับ คุณจะคิดกลับบ้าน
อยากครับแต่ไม่มีค่ารถครับ
อันนี้เป็น พี่บู้นะครับ เป็นเจ้าของ
เป็นร้านครับร้านเขา
เป็นร้านเป็นเจ้าของ พลายโดม พลายโดมหนุ่มหนุ่มรูปหล่อหนุ่มน้อยพลายโดมครับ อันนี้คุณเป็นร้านเขาเลยใช่ไหมนี่
เป็นร้าน
ร้านช้างใช่นี้ร้าน
ไม่ใช่ละไอเมียผมเป็นร้านเขาครับ เมียผมเป็นร้านผมเขาเป็นตาผม
เขาเป็นตา
ครับเขาเมียผมเป็นร้านเขา
อ๋อ
ครับ
อันนี้พูดตั้งแต่คุณ คุณเกิดมาคุณจำได้เขา เจอคุณเจอเขาเลยบ่
ผมแต่ผมยังอยู่นี่มานานนะครับอยู่พัทยานานแล้วตอนนี้
ตัวนี้นะ
ครับจะเกิดอยู่พัทยานะครับ
อันนี้เกิดอยู่พัทยา
ครับ
50 ปีเกือบ50 ปี
เกือบ คนไปบ้านแป๊บเดียวกลับมาในคืน
เหรอ
ครับ
อยู่นี่นานเลยไม่เคยไปไหนเลย
โอ้ย ครับไม่เคยไปไหนอยู่แต่ตรงนี้
อ๋อ
ไปขายกล้วยขายอะไรบางแต่ก่อนเล็กๆครับก็เกิดอยู่นี่นะครับช้างมัน
แต่ ก็คือติดเจ้าของเขา
เป็นของเขาครอบครัวเขาจับได้ทุกคน
แม่นบ่
ครับครอบครัวเขาจับทุกคน
แต่ว่าคนอื่นไม่ได้
คนอื่นไม่ได้
เพราะว่าเขาเคยเกิด
ครับผมเคยเห็น
เล็กมา
ก็อยู่เล็กเล็กโตมาด้วยกัน
แล้วเขาเคยมีลูกไหมครับ
ลูกสองตัว
สองตัว
ครับ
ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ตัวหนึ่งนะตัวเปียตัวหนึ่ง
อ๋อแต่ลูกเขาก็ขายไปแล้ว
ตายไปเลย
นานแล้วเนาะ โอ้ สุดยอดเลยผมมาแรกๆผมนึกแต่ว่าช้างสาววัยรุ่นเลยนะครับผมถ้าว่าไม่ได้ฟังจาก ควานผมไม่เชื่อเลยอันนี้ก็คือ เขาว่า เกิดพร้อมควานไม่ใช่ตกมันบ่นั่น
ครับตกมันเกือบตกมันตกสมบูรณ์ดีดิ
ฮะ
เป็นแผลมันนอนพักอ๋อ
<laughs> แม่นบ่ โอ้ช้างตกงานเนาะ
โอ้ย
นี่สวยมากเลยครับทางจิ้ม
ต้องกิน
แต่ว่าคุณก็เข้าได้อะไรได้
เข้าได้ครับให้ยากินอะไรโดนไม่ได้โดนดูรอบได้
อ๋อ
แต่ไม่ยังไม่กล้าแก้
แม่นบ่
แต่คือตอนเขาแต่เวยเคยตอนเขามาที่เซ็งได้แล้วต้องกุยบานนะ
แม่นบ่
ต้องกุยเรียนมันนะ ไปจำหินจำมันนะ
อันนี้ก็มาดูนะครับมาดูงากระเด็นของเขานะครับ เป็นขนายนะครับเป็นยาวเนาะยาวใหญ่
ยาวยาวครับ แต่ก่อนยาวกว่านี้คือยาวกว่านี้อยู่ครับนี่ตาขนาดนี้ตอนนี้เขางุนงิดโควิดมา
แม่นบ่
สงสัยโควิดฮะ
เนาะ สงสัยโควิด
โควิดงุนงิดมาก
เขาอยากให้
เขากลัวเจ้าของเขาอด
<laughs> เขาก็เลย
เขาอด
แบ่งให้เจ้าของ
ครับกลัวเจ้าของเขาไม่มีเติมน้ำมัน
เออ
เลี้ยงควายยามั้ง
แม่นบ่
เขาต้องช่วยเจ้าของเขาช้างมารักขวรักแต่ของ
เออเราเจ้าของเนาะ แต่ช้างนี้เนี่ยผมดูจากลักษณะมีถุงเงินถุงทองอยู่ ทองด้วยนะมานนั่นในช้างแบบนี้ หาเงินมาน แน่นอนอยู่ ไอ้ เจ้าของเขามีกี่เชือกนี่
มีเชือกเดียวครับ
มีเชือกเดียวแล้วก็
ช้างมูลช้างมั่ง
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้
ครับ
อ๋อ ดีสุดยอดมากเลย อันนี้อ้วนมากเลยนะครับแต่ว่าเจ้าของเขานี่ก็คือเขาก็ ตัดหญ้าไว้
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรเกี่ยวหญ้าไว้หนึ่ง
เกี่ยวหญ้าไว้
เกี่ยวหญ้าไว้ เขาไปตีเกี่ยวหญ้ามันแต่ตี 4 ตี 5
เกี่ยวหญ้าไปตีสี่ตีห้า
ครับ
แล้วก็มาอาบน้ำให้เขาก็ก่อนที่จะไปทำงาน
ครับ 8 โมงเช้าครับอาบน้ำก่อนตอนเย็นก็5 มา 5 โมงครับมาลงอีก
เหรอ
ครับ
อ๋อเอ๊ะแล้วช้างอยู่นี่ทั้งหมดกี่เชือกครับ
ตอนนี้แต่ก่อนเยอะครับตอนนี้เยอะแต่ก่อนเคย70ตอนนี้เป็น7
ที่ตก
เชือกแล้ว
แต่ก่อน70 เชือก
73
73 เชือก
เดี๋ยวนี้เหลือ7 เชือก
เดี๋ยวนี้เหลือ7 เชือก
ครับ
<laughs> หายไปทีละน้อยทีละน้อยเนาะ
หายไปหมดแล้วครับตอนนี้ ต่างคนต่างดิ้นรนไปเนาะ
<laughs> เออ แน่นอนแน่นอน พังจิมนี่ หูนี่ ช้างหูเล็กเหมือนช้างหนุ่ม
โอ้ย
หางเขาก็ คดหน่อยเนาะ หางเขา โอ้หางเขาเป็นอย่างนั้นตั้งแต่กำเนิดเลยครับ
ครับเป็นแนวเลย
อ๋อน่าจะ เขาคลอดมาตั้งแต่กำเนิดแล้วเนาะ ไม่ได้มีอะไร สุดยอดสวยมากเลยนะครับ จาก ผมเคยเห็นช้างมาผมนึกว่าแต่ ช้างสาวเลยนะนี่ถ้าว่า พูดว่าช้างสาว หน้าตาก็
ไม่เหมือนช้างแก่เลยอ้วนสมบูรณ์ดีมาก
น่าสวยเอออ้วนอ้วนสมบูรณ์มันเจ้าของเขาเลี้ยงมา
ครับ สมบูรณ์สวย ไปหน้าไม่ดิฮะ
เขา
ชอบมาก่อน
เขามาอยู่นี่ตั้งแต่เล็กๆหรือว่าเขายังไงครับ
โอ้ย เขาคลอดอยู่นั่นครับคลอดอยู่หมู่บ้านช้างตอนตะแปะนะ
อ่า
นั่นแหละอยู่นั่นแต่ก่อนเลย
คลอดอยู่นั้น
ครับอยู่นั่น
แล้วก็ย้ายมาอยู่นี่
เขาไปอยู่บ้านไม่รู้กลับมานี่ไปมันอยู่พัทยาทั่วพัทยาเลยครับ
นี่นะ
ไปอยู่ที่นั่นอยู่นั่นนาน
แม่เนาะ
ครับ
จนโตเป็นสาว
อยู่จนโตอยู่เป็นสาวแล้ว
แล้วแม่เขายังอยู่ไหมนี่
แม่เขาไปแล้วครับ
แม่เขาเสียแล้ว
แม่เสียแล้วแม่เขาช้างป่าเนาะ
แม่เขาช้างป่า
ช้างป่า
แม่นบ่
มันเรียกหลวง
แม่นบ่
มันเรียกหลวงแม่เรียกหลวงนะไอ้ม่อนละ ไอ้ม่อนไม่อ้วนเลยเดิมดีเพื่อ
เออ สมัยแต่ก่อนเลยเนาะ
ไปก่อนเลย
เออแล้วคลอดมาเนี่ย
ตอนมา
คลอดมาสู่รุ่นนี้รุ่นลูกรุ่นหลานแล้วเนาะ ไอ้แม่เขานี่รุ่นช้างคลองเลยบ่
ฮะ ช้างคลองครับช้างคลองช้างจับเอา
เออ ช้างจับเอาช้างคลอง